เชื่อว่าหลายคนอยากรู้ค่ะว่าในกระเป๋าของหนุ่มๆ LAZ วัน เนี่ยเขามีอะไร
อ้าววาวาทำหน้าที่เลย รื้อมาเดี๋ยวนี้
เปิดเป๋าซุปตา
ยังไงอะโทรเปิดเป๋าซุปตาฉันไม่มาสักทีเลยผู้ชายฉันรอนานแล้วเนี่ย โอ๊ยเหนื่อยใจจังเลยอะชายอะไรก็ไม่รู้ว่าผิดเวลาเวลาอะฉันรอนานแล้วว่าโทร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ได้บ่นอะไรเลยค่ะเมื่อกี้ไม่ได้บ่นอะไรเลยค่ะบ่นว่าคิดถึงอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้กระเป๋าก็เก๋นะเธอไม่เหมือนใคร อ่ะนอนเลยค่ะ
ก็เป็นกันเองเกิน
หมายถึงกระเป๋าเอออ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วใครกับ LAZ วันค่ะ
สวัสดีครับ
อยากรู้วันนี้กระเป๋าว่าหนุ่มหล่อเขามีอะไรบ้างฉันอยากรู้เลยวันวันๆหนึ่งอะพกอะไรบ้าง
อ่ะ
อ่า
แพ้ดา
โอ้โหกองอยู่ฝั่งเดียวหมดเลย แยกให้เขาก่อนนิดนึง เอาเอาเอาแยกก่อน
เออ
เริ่มจากสีนี้ก่อนเลยกัน
อ่า
อันนี้เป็น
นี่ของใครคะ
อันนี้เป็นของใคร
แว่น
แว่น
ของใครฮะ
ไดมอนด์ครับผม
ไดมอนด์
เพราะว่าโดยส่วนตัว
ครับ
ผมเป็นคนสายตาสั้น
อ่า
ก็เลยต้องมีก็เลยต้องมีแว่นไว้เพื่อฉุกละหุกแบบคอนแทคเลนส์หลุดหรือว่า
คือประกาศตรงนี้เลยว่าไดมอนด์สั้น
ใช่อ่ะ
สายตา
สายตาสั้น
อ่า
อ๋อ
เออ
ครับ
สั้นเยอะไหมจริงๆแล้วสั้นเยอะไหม
อืมจริง ๆประมาณสามร้อย
โอ้ก็คือถ้าประมาณระยะแบบอ่ะอย่างอย่างตรงประตูเนี่ยมองเห็นไหม
มองเห็น
ต้องไกลถึง
เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อ
ใส่คอนแทคเลนส์
เห็นความสวยพี่ไหมคะ
ปิดไม่อยู่เลยครับ
เออเอาไปเลยโอนเงินเลยค่ะ
อ่า
ชิ้นต่อไป
อันนี้ละกันใกล้ๆกัน
อ่าก
ล่องมาดูอลังการมากอยู่นะ
กล้องไอ้นี่
แม่มณี
ไม่ใช่
เปิดได้ยัง
อันนี้ผมก็มี
ของเองใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โห
อ่า
ของปต
ใช่
เอออ่ะใส่แล้วอ่าเออ
เขาบอกว่าแว่นใหญ่กว่าหน้าเหมือนตาแมลงวัน จริงๆอ่ะเราพกพกอ c เซสซอรีค่อนข้างเยอะ
อ่า
ในชีวิต แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งวันเนี้ยในกระเป๋ามันเป็นแว่นอันนี้พอดี
อืม
ใช่
ต่อไป
ต่อไป
ต่อไปเอาแว่นเหมือนกันแล้วกัน
อ่ะ
อันนี้อันนี้ของผมเองอันนี้ของผมเอง
โอเค
อ่าชิ้นนี้ผมเป็นชิ้นที่ผมใส่ใน เอ็ม วี
อธิบาย
ใช่ก็ที่เลือกแว่นอันเนี้ยไปอยู่ใน เอ็ม วี เพราะว่า ตาง่วงไงตอนนั้น
ตาง่วง
บทบัง
งั้นตอนนี้ต้องใส่ละ
อ่ะ
อ่า
โอเค
ออกคือนั่งง่วงอยู่
เออ
เอออุ้ยเท่มาก
ดีขึ้นเลยปะ
หรือถ้าไม่อยากง่วงเรามีอันนี้
อ่าของใคร
ของผมเอง
ไม่
เอาใช้เลเวอร์
เออ มันเลือกตรงนี้อ่ะหยอดโชว์ไปเลย
ต่อไป
ต่อไป
ต่อไปเป็นอ c เซสซอรี่รวม
อ่า
ของคุณแหละงั้นนะ
เพราะว่าถ้าอธิบายทีละอันก็คือชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ไปคุยเรื่องอื่น
ว่า
อ่ะเราไปพูดถึงเรื่องนี้มา
ว่าตอนพี่ออกมานี่พี่ต้องโกยมาแน่เลย
ใช่
คือเราชอบสร้อยอยู่แล้ว
ใช่
อ่าอันนี้มีของของปต
เราไปเราไปปล้นมา
คือต้องบอกว่าถ้าใครเห็นใน เอ็ม วี เนี่ย พวกเราจะมีอ c เซสซอรี่กัน
ใช่
เพราะว่าไอ้เจ้าอ c เซสซอรี่เนี่ย พวกเราก็เอามาจากกระเป๋าใน เอ็ม วี นั่นเอง
ใช่
คือทุกอย่างคือเอามารวมกันแล้วแบ่งกันใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอเค
อ่ะอันนี้ซักหรือยัง
ซักหรือยังก่อน
ซักหรือยัง
ซักแล้วซัก
อันนี้รู้เลยว่าของใครมีคนเดียวในวีที่ใส่
มันแสบตาอยู่นะพอเอามาระวัง
จริง
ๆมันเรืองแสงปะ
มันเรืองแสง
อ่ะปิดไฟค่ะ
ปิดไฟไปปิดไฟปุ๊บหน้าเราเรืองแสงแน่
ต่อไป
นะอันนี้เล่นตั้งแต่แรกของใครฮะ
ของใครคะ
ของพี่อู๋ชัวร์
ของพี่อู๋ชัว
ของผมเองใช่
เพราะว่าพี่อู๋ใช้พลังงานเยอะ
ใช่เราเลยต้องแบบว่าต้องดม
เออ
จริงๆมันก็แบบ
อันนี้เอาให้เขาดมหน่อย
เขียว
เขียว
คนละเขียว
เออ
นี่เราสามารถแกะกินกันได้เลยไหม
ได้เอาได้
สบายเลยใช่ไหมเอาได้เลย
ไอ้หิวก็กินโชว์ไปเลย
ดูหิวนะ
แล้วพิธีกรแบบว่าพิธีกรคำแรกเลยให้พี่ลองชิมดู
พี่ลองชิม
หนึ่ง
แบบว่า
อ่ะกินโชว์ไปเลยเหรอ
จริงบีดชิมครีม
จุ่มนมแต่เรากินเลยอ่ะเฮ้ยออกไปฮะอันนี้การผิวม่วงนี่ของใครฮะ
ของไปต่อ
ครับตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนพูดไม่ได้ค่ะ
นี่ครับคือมีของไปต่อเพราะว่ามันติดออกมาเพราะเวลาแบบเรียนเห็นไหมต่อชอบเรียน
ใช่
ใช่
เอามาทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไรอะเธอ
เอามาวงคนที่ใช่
เออ เลิศ
เย้
เขาจะได้รู้ว่าสมัยเราอ่ะมีชอบใครให้เอาปากกามาวง
เออ
เราเป็นคนที่แต่งเพลงเยอะแล้วแบบเวลาเราแต่งเพลงเราก็จะจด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 ไป
อ่า
เพื่อแบบเพื่อแบบวงมีเพลงใหม่อะไรเงี้ยก็เอาเพลงผมไปใช้ได้อะไรเงี้ย
เออมีแอบจดหวยไหม
ไม่เคยจดครับ
แล้วเคยซื้อหวยไหม
เคยนะ
ถูกไหม
ไม่ถูกเลย
และนี่คือของที่เราพกมา
ตอนนี้ก็ยังกินไม่เลิก
มาอร่อย
เออผลงานตอนนี้ของคุณค่ะ
ครับผมสำหรับผลงานล่าสุดของพวกเราเพลง
เพลงอุ๊ยคุณพระโอ้ my god
ครับผม
เพลงนี้เป็นยังไงเธอเห็นแดนซ์สุดฤทธิ์สุดเดชท่าต้องท่าเต้นนะเธอ
ถ้าเต้นถ้าเต้นจริงๆถ้าเต้นไม่ยาก
ครับ
เพราะว่าเราแค่จะกดแล้วก็ว่ายว่าย
พี่ลองอุ๊ยอุ๊ยได้ไหมหนึ่งครับอุ๊ย
อย่างนี้เหรอ
เนี่ยเต้นได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งครับอุ๊ย
อุ๊ยจบเลยอย่างนี้เหรอ
แล้วก็พนมมือ
เอาพนมมือ
แล้วเราเด้งอกมาคุณพระคุณ
คุณพระ
เออ
สองรอบครับคุณพระ
คุณพระคุณพระ
อ่าหนึ่งสองสาม
อุ๊ย
คุณพระคุณพระใจผม
ใจผม
มันโดน
มันโดน
โต
ตกปลา
แล้วก็เก็บเก็บไปหมดแล้ว
แล้ว
จะเก็บแล้วก็จะเก็บทรงก็คงไม่
จะเก็บทรง
เก็บก่อน เก็บก่อน
อ่ะตกลงยังไงอ่ะเขาวงเดียวกันไหมอ่ะ
จะเก็บทรงก็คงไม่ทันละอีกไม่นานก็คงจะไม่แคล้ว
ประมาณนี้แหละไม่ยากมาก
อ่ะต้องไปหาเต้นนะคุณ
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณ LAZ one มากค่ะ
ขอบคุณครับ